เอาละครับ ลองดูว่าข้อหนึ่งสอนอเนี่ย และถ้าเราสังเกตจากโจทย์ก่อน คือข้อนี้มันเป็นแบบตัวตัวนี้อยู่ข้างบนตัวนี้อยู่ข้างล่างตัวเศษกับส่วนนะ ถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนก่อนอะแล้วเอา a b ไปหารทีละพจน์ มันจะง่ายกว่า มันจะเป็น c ส่วน a อาจตามหา c ส่วน a ดีกว่า แล้วตามหา c ส่วน b ดีกว่า แล้วแล้วมาบวกกันแล้วค่อยกลับเศษเป็นส่วน ตอนจบอะนะ ถ้าทำได้แบบนี้มันก็น่าจะจบเหมือนกัน นี่คือวางแผนสังเกตโจทย์ว่าจะทำอะไรกันก่อนนะครับ นี่งั้นพอได้เห็นว่าจะหาสีเขียวๆที่ไฮไลท์ไว้แล้วทำไงต่อ งั้นไปดูว่า สองหนึ่งหก คืออะไรดีกว่า ต้องแยกตัวประกอบแล้วแหละ มันไปเกี่ยวอะไรกับสองกับสาม เกี่ยวอะไรกัน อ๋อ พอแยกแล้วมันเป็นเท่านี้นะครับ พอแยกแล้วเป็นเท่านี้ งั้นต้องเกี่ยวกับเลขสองกับเลขสาม มันเกี่ยวกันอยู่แล้วแหละนะ มันต้องเกี่ยวกัน ใช่ มันต้องเกี่ยวกัน อาจต้องเกี่ยวกับเลขสองหนึ่ง และต้องเกี่ยวกับคำว่าเลขสาม กูพูดสั้นๆช้าๆก่อนมันจะจบแล้วครับ แล้วไงต่อ เฮ้ย เราต้องไปหาสองมาเพื่อในอยู่ในรูปนี้ ฟังอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องหาเลขสองให้ไปอยู่ในรูปนี้ คือหมายความว่า หมายความว่าไปใช้งานโจทย์ของเขาให้ตรงประเด็นที่สุด คือไปตามหาหนึ่งเอ้ยสามข้อที่สามก็ตามหาสิ่งที่เราต้องการคือสีเหลืองๆอะนะ คือขั้นเนี้ยก็เป็นขั้นตามหาเพื่อจะมาใส่เดอะสตาร์ก็จบ จะเห็นว่าสองกับอันนี้เกี่ยวข้องกันสองกับอันนี้เกี่ยวข้องกันจับเท่ากันด้วยเหตุผลที่เราเพราะเราตามหานะ เราถึงได้ได้ได้จับเท่ากันนะครับ ดังนั้นเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสองกำลัง a เท่ากับอะไรนะ เอาอย่างเงี้ยจะพูดว่าไงเนี่ยสองกำลัง a เท่ากับสองหนึ่งหกกำลัง c เออ พูดอย่างนี้ แล้วไอ้สองเฉยๆอ่ะมันคือสองหนึ่งหกก็ยกกำลัง c ส่วน a เออนั่นไปทางเดียวกับที่เราหวังแล้ววะนี่ไง ลองทำต่อนะครับทุกคนขอบคุณมากนี่กูจะจบเท่านี้เลยเหรอครูแม่แบบอืมคือแบบไม่อยากจะพูดอะนะ <laughs> ขนาดว่าไม่อยากจะพูดนะคือแบบจะจบอยู่แล้วครูนะขอขอแล้วกัน แต่ตรงเอาตรงๆนะยังมีอีกวิธีการหลากหลายมากมาย คือคือใครตำตอบไม่ได้นี่ต้องต้องต้องใจเย็นแล้วล่ะอย่าตื่นเต้นอย่างครูนี่สีเหลืองคืออะไรอาใบสุดๆละอ่ะสีเหลืองอืมนั่นแหละแล้วไปหาสีชมพูชมพูไหนชมพูนี่น่ะอืมบอกเลย จบอีกบรรทัดเดียว